สวัสดีครับผมเอกเองครับผมวันนี้ครับมีคลิปง่ายๆสั้นๆมาให้พวกคุณดูครับวันนี้ผมจะพาด้วยไปดูกันครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับนอตันวิ่งดำๆมองๆแล้วมาแล้วครับโยนแม่เหล็กไปผมฟาดหมอกไปปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยโดนแล้วครับผมจังหวะนี้นอตันวิ่งเข้าไปครับโอ้โห เอาละครับจังหวะนี้โยนแม่เหล็กมาอีกหนึ่งดอกแล้วผมรับไปครับเต็มๆครับปังเรียบร้อยครับจังหวะนี้หมอกไม่มีฟาดไปหนึ่งทีเอาโดนทับไม้ใส่ครับโอ้โห เอาละครับทับไม้อย่างนี้ถีบไม้ทิ้งครับ เดินไปโอ้โหนอตันวิ่งอยู่ที่สูงคิดว่ารอดไม่รอดแน่ๆครับตอนนี้วิ่งตัดแต่ปุ๊บไปเรียบร้อยครับผมเฉียบ เฮ้ย พี่ต้นเชิญมาแบบนี้ยังไงผมก็ไม่ครับ ไม่น่าถาม อย่าโกรธเขานะตัวเอง <laughs>
2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3. Quick maths. Everyday man's on the block. Smoke trees.